อรรถกร ศิริลัทยากร พลังประชารัฐในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนที่ผมจะ เริ่มอภิปรายเนี่ยผมยืนยันกับท่านประธานและที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในความรู้สึกลึกๆแล้วผมไม่เห็นด้วยกับกระบวนการในวันนี้ ที่เราจะมาใช้ 151 เนี่ย มาตัดสิน เพราะว่ามันมีความเหลื่อมล้ำ นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ เสนอญัตติ ในวันนี้ ซึ่งไม่ว่าทางท่านประธานท่านจะกรุณาถามในทิศทางใดก็ตามเนี่ย มันจะมีฝ่ายหนึ่งได้เปรียบ และมีอีกฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบเสมอเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการประชุมร่วมกันของรัฐสภาหรือว่าจะเป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้แต่กระทั่งการประชุมของวุฒิสภา ถ้ามีความเห็นที่ไม่ตรงกัน มันก็มีสิทธิ์นะครับที่หนึ่งในสมาชิก ในห้องประชุมนั้นเนี่ยจะหยิบยกในเรื่องของการตีความขึ้นมา ซึ่งในบางครั้ง ในบางคราวอาจจะทำให้การประชุม ไปสู่ถึงทางตันได้ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมวันนี้ขออนุญาตอภิปราย ให้ความเห็น ต่อเรื่องที่รัฐสภาของเรา กำลังให้ความสนใจและมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณา กับผมทราบดีครับว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน คนทั้งประเทศครับ ให้ความสนใจว่าใคร จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ซึ่งแน่นอนครับ กระบวนการการคัดสรรคงจะใช้เวลาอีกไม่นาน ผมท่านประธานเราในฐานะสมาชิกรัฐสภาพี่น้องประชาชนคนไทย คงจะทราบไปพร้อมๆกัน แต่อย่างไรก็ดีครับก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยก่อนที่ประเทศไทยเราจะมีนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องผ่านกระบวนการ ในการคัดสรรผ่านรัฐสภาของเราเนี่ยแหละครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นการตัดสินใจอยู่ในที่สภาแห่งนี้เท่านั้น มีความเห็น ที่แบ่งแยกเป็นสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นความเห็นของสมาชิกรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นความเห็นของนักวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นความเห็นของพี่ๆสื่อมวลชน หรือแม้แต่กระทั่ง ในสภากาแฟของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทย ในเรื่องของการว่าเราสามารถ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ลงมติ ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ ในการเสนอชื่อซ้ำในวันนี้ ซึ่งแน่นอนครับไม่ว่าใครจะให้ความเห็นเท่าไหร่ไม่ว่าใครจะให้ความเห็นอย่างไร ก็คงจะไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ยกเว้นที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้นะครับ ที่จะสามารถตีความเป็นลายลักษณ์อักษรตีความกฎหมายนะครับแล้วก็มาใช้เสียงของสภาเสียงของรัฐสภาแห่งนี้ออกเสียง ในญัตติที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอ ตีความญัตติการเสนอคุณพิธาขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับด้วยความเคารพ ได้ถูกเสนอ ได้ถูกรับรอง ได้ถูกผ่านการให้ความเห็น ได้ผ่านการลงมติจากรัฐสภาแห่งนี้ เมื่อสักครู่นี้เพื่อนสมาชิกก็ได้บอกไปครับว่า ท่านได้อธิบายว่ามีการเสนอชื่อมีการลงความเห็นมีการลงมติ แต่ท่านไม่ได้ใช้คำว่ามันเป็นญัตติ แต่ด้วยคุณลักษณะที่เพื่อนสมาชิกได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้รวมถึงผมได้ย้ำในวินาทีนี้เนี่ย มันชัดเจนครับว่าการเสนอชื่อ ของ ท่านพิธา เป็นญัตติ ไม่ว่าท่านจะบอกว่าเป็นญัตติ พิเศษ เป็นญัตติที่มีความพิเศษเป็นญัตติที่มีความสำคัญ สุดท้ายแล้วลักษณะรูปร่างของมัน ก็คือเป็นญัตติครับผมยืนยัน และ พอผมสรุปได้ว่าการเสนอชื่อของท่านพิธาเนี่ย เป็นญัตติ ผมก็ขออนุญาตอ้างอิงข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่41ผมไม่ต้องอธิบายครับ พวกเราทราบกันดีว่าข้อ41เนี่ยคืออะไร ญัตติที่เสนอให้ท่านพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี มิได้รับเสียงเพียงพอจากสมาชิกรัฐสภา ในสัปดาห์ที่แล้ว ตาม กฎหมาย กระผมจึงขอแนะนำเรียนต่อท่านประธานครับว่า และขอย้ำนะครับว่า พวกเราหลายๆคนไม่ได้ปิดกั้นโอกาส พวกเราหลายๆคน ไม่ได้ที่จะพยายาม ผลักดันไม่ให้เกิดการเสนอชื่อขึ้นมา แต่ถ้าจำกันได้ครับ พอมีเพื่อนสมาชิก ได้เสนอ ญัตตินี้ขึ้นมาเสนอท่านพิธาให้คัดสรรบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ไม่มีสมาชิกรัฐสภาท่านไหนแม้แต่คนเดียวนะครับที่ลุกขึ้นมาคัดค้าน ผมจึงสรุปอย่างนี้ครับว่า ไม่มีคนคัดค้าน มีกระบวนการการ พิจารณาครบถ้วนแล้ว ญัตติตกไปตามข้อบังคับและไม่สามารถเสนอใหม่ได้ในที่ประชุมสมัยนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ จากสัปดาห์ที่แล้วสู่วันนี้เนี่ย กระผมมองว่าสถานการณ์ ยังเหมือนเดิม ผมขออนุญาตอ้างอิงนะครับขออนุญาตอ้างอิงถ้าอ้างอิงคำพูดเพื่อนสมาชิกท่านใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ในการประชุมตัวแทนพรรคการเมือง ที่เราใช้คำว่าประชุมวิปทั้ง3ฝ่ายถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีการแต่งตั้งวิปอย่างเป็นทางการ แต่คนที่เข้าร่วมประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแต่ละคนก็เป็นตัวแทนของพรรคการเมืองนะครับเข้าไปร่วมหารือกันว่าเราจะทำยังไง ผมเรียนท่านประธานและที่ประชุมครับว่า มีความห่วงใยจากเพื่อนสมาชิกที่ อยากจะเห็น รัฐสภาเราสามารถเดินหน้าต่อไปได้ มีความห่วงใย ที่อยากจะเห็น การลงมติในวันนี้แต่ อ้างอิงข้อบังคับสถานการณ์จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง อาทิเช่น เพื่อนสมาชิกบอกว่า บุคคลที่จะถูกคัดสรร และลงมติในวันนี้เนี่ย ท่านพอจะประกาศได้ไหม ว่านโยบายที่ท่านหาเสียงมาโดยตลอด นั่นก็คือ ความพยายามในการจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ท่านสามารถประกาศออกมาได้ไหม ว่าท่านจะยกเลิก นี่คือการเปลี่ยนแปลง หรือท่านสามารถแสดงหลักฐานที่เป็นรูปธรรมได้ไหมว่าตลอดระยะเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านไปขอความร่วมมือกับสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวก็ตาม มีสมาชิกท่านไหน ต้องการที่จะเปลี่ยนใจ กลับมาลงมติให้ท่านถ้าท่านสามารถแสดง หลักฐานตรงนี้เป็นรูปธรรมต่อพวกเราสมาชิกรัฐสภาได้ผมเชื่อว่านั่นคือเหตุผล ที่ท่านจะสามารถลงมติใหม่ในวันนี้ได้ นั่นคือเหตุผลที่ท่านจะสามารถเสนอชื่อซ้ำบุคคลเดิมคือท่านพิธา เพื่อมาเป็นบุคคลที่จะถูกคัดสรรในวันนี้ได้ แต่ก็ไม่มีสัญญาณ ดังนั้นผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผมมองว่า ญัตติที่ตกไปแล้ว ไม่มีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไม่สามารถถูกเสนอซ้ำใหม่ได้หลายคนหลายท่านครับอาจจะบอกว่า รัฐธรรมนูญใหญ่กว่าข้อบังคับการประชุมรัฐสภา ผมมองอย่างนี้ครับ พอผมลองอ่านบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญในมาตรา 272 ระบุไว้เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะครับว่า ในระหว่าง 5 ปีแรก การให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ย้ำนะครับให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา นอกจากนี้บางมาตรานะครับก็คือมาตรา 157 ก็ระบุชัดเจนเป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกครับมีเนื้อหาดังนี้ว่าการประชุมร่วมกันของรัฐสภาให้ใช้ข้อบังคับของการประชุมรัฐสภา รัฐธรรมนูญไม่ได้บอกครับว่าการเสนอชื่อซ้ำทำได้หรือไม่ได้ ท่านเข้าใจถูกแล้วครับ แต่รัฐธรรมนูญ ได้บอกเป็นในว่ากระบวนการในการ ประชุมกระบวนการในการดำเนินการกระบวนการในการเลือกสรรบุคคลที่จะทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี ให้คัดสรรผ่านการดำเนินการภายใต้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภา ดังนั้นเองครับ ทุกอย่างชัดเจนครับว่าพวกเรา ต้อง และมีความจำเป็นที่จะต้องเคารพ การข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาซึ่ง ถ้าผมตีความซึ่งอาจจะตีความไม่เหมือนกับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับในสภาของเราแห่งนี้ทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ ในการตีความแตกต่างกันผมก็ตีความว่ารัฐธรรมนูญ ส่งเจตนารมณ์นะครับให้พวกเราปฏิบัติตามข้อบังคับ ดังนั้นเองครับจากความเห็นที่กระผมได้ขออนุญาตนำเสนอผ่านท่านประธานไปยังที่ประชุมนะครับกระผมเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกบางท่านนะครับที่บอกว่าการเสนอชื่อของท่านพิธาในวันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามท่านครั้งสุดท้ายครับไม่สามารถทำได้ครับขอบคุณครับ